พบปะถามไถ่ถึงชายหนุ่มโดยตรง กรรชัย เล่นแรงทำ แอฟ ช็อตฟิลน้องคนไหนเจอถามตรงถึงหนุ่มๆโสดไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดาราสาวถึงกับไปไม่ถูกเสียอาการหนักสถานะหัวใจเป็นไง สงสัยกันมานานถึงสถานะหัวใจของดาราสาวแอฟทักษอรว่าตอนนี้โสดสนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมีหนุ่มๆเข้ามาช่วยดูแลหัวใจ หลังมีภาพดูสนิทสนมกับดาราหนุ่มรุ่นน้องนนกุล หรือนนชานนท์สันตินทรกุล แถมยังมีข่าวโยงไปถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วย ล่าสุดมีตัวแทนหมู่บ้านชวนสร้างความกระจ่างในประเด็นนี้แล้ว โดยในรายการสามแซ่บทางช่องสามดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยาและแอฟทักษอรโดยสัปดาห์นี้เชิญพระเอก และนางเอก ดังนายณภัทรและแต้วณฐพรมาพูดคุยกับละครดังแค้นที่มีสาวแอฟทักษอรร่วมแสดงด้วย โดยช่วงท้ายของรายการพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย ถามถึงความรักของทั้งนายณภัทรกับนางเอกสาว ใบเฟิร์น รวมถึงความมีรักของแต้วณฐพรกับไฮโซไนประไนก่อนจะวกมาถามสาวแอฟถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ ก่อนหนุ่ม กรรชัยถามแอฟว่าสรุปตอนนี้คนไหน ทำให้แอฟถึงกับอึ้งและนิ่งไปก่อนแอฟตอบว่า จะคนไหนก็อยากมีบ้างอยู่ในบรรยากาศขนาดนี้ in love กันขนาดนี้ จากนั้นชมพู่ทักว่าตอบไม่ตรงคำถาม ทำให้หนุ่มกรรชัยถามย้ำว่าตกลงเป็นคุณพิธาหรือใครแอฟจึงหันมาตอบว่าพ่อเล่นแรงหนุ่มกรรชัยจึงถามว่าตอนนี้ข่าวลือแรงมากตกลงยังไงแอฟตอบว่าประเด็นก็แค่ข่าว หนุ่มกรรชัยจึงถามต่อว่าแล้วน้องรักแอฟจึงถามกลับว่าคนไหนหนุ่มกรรชัยจึงถามถึงนนกุลแอฟตอบว่าคนนั้นเป็นพระเอกอีกเรื่อง ชมพู่จึงช่วยถามว่าพระเอกในชีวิตจริงอะใครหนุ่มกรรชัยจึงยิงคำถามว่าตอนนี้ยังโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแอฟไม่ตอบแค่พยักหน้าและบอกว่าทำไมถามละเอียดจังเลย กรรชัยจึงถามอีกว่าตอนนี้มีคนมาจีบไหมและโสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่แอฟตอบว่าหนึ่งร้อยบ้างไม่หนึ่งร้อยบ้างชมพู่จึงช่วยพูดว่า อะไรที่แม่มีความสุขเราก็ช่วย support